ไปดูเรื่องขยะของทะเลท่านผู้ชมคะเป็นพวกแพอวนเนี่ยโหบางทีเขาใช้กันขนาดใหญ่นะเขาเรียกว่าขนาดมหึมาเลยค่ะท่านผู้ชมคะที่มีกระแสน้ำพัดหอบเข้ามาเกยตื้นบริเวณสะพานบ้านสุดขอบฟ้าตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่จันทบุรีนะคะน้ำหนักเนี่ยเป็นตันๆเลยนะคะที่ทะเลพัดเข้ามาเนี่ยนะคะโดยเรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงในเรื่องของปัญหาขยะทะเลที่มีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะขณะที่ชาวประมงเรือเล็กที่เขาไม่ได้ออกทะเลในช่วงฤดูมรสุมนะคะก็ต่างพากันมาตัดอวนเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะไปขายเป็นขยะพลาสติกเรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้ได้ประมาณวันละ
อืม ครับ ครับ
1,000 บาทค่ะ โดยวิกฤตทุกวิกฤตท่านผู้ชมคะอยากจะให้มองว่าในนั้นเนี่ยมันยังมีช่องทางเล็กๆที่มันยังเป็นโอกาสได้นะคะเพราะว่าชาวประมงในพื้นที่เจ้าหลาวอำเภอท่าใหม่จันทบุรีที่เขาต้องจอดเรือหลบมรสุมเนี่ยค่ะเขามีโอกาสจากพวกขยะทะเลเหล่านี้นะคะทำให้เขามีรายได้เสริมเนี่ยมากกว่า
ครับ
1,000 บาทต่อคนเพราะขยะอวนจากทะเลเหล่านี้ค่ะเขาเอาไปขายเป็นขยะรีไซเคิลได้ในราคากิโลกรัมละ 6 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขยะพวกนี้ก็หมายถึงว่าเป็นของฟรีนะคะที่ได้มาจากทะเลแล้วก็เอาไปขายก็คือเขาจะมาค่อยๆทยอยตัดทยอยกำจัดเอาไปขายตามเรี่ยวแรงที่มีค่ะเพราะว่ามันเยอะมากนะคะน้ำหนักเนี่ยโอ้โหเป็น1ตันอ่ะ
ครับ
1,000 กว่ากิโลกรัมนะคะก็ค่อยๆเอาไปขายกันไปค่ะ โดยคุณสมเกียรติเจนจัดทรัพย์นะคะอายุ 55 ปีเป็นชาวประมงเรือเล็กในพื้นที่เจ้าหลาวบอกว่าพอชาวบ้านนะคะเขาเห็นว่ามีอวนมาเกยหาดก็พากันมาตัดไปขายค่ะถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยจะไม่มากนะคะก็คือราคาขายเนี่ยกิโลกรัมละ6 บาทแต่มันก็ยังเป็นรายได้เสริมในช่วงที่เรือออกไปหาปลาไม่ได้
ครับ
ยังได้เงินตรงนี้ล่ะค่ะมาเป็นค่ากับข้าวในครอบครัวก็ยังดีนะคะแล้วก็ยังช่วยให้ขยะทะเลพวกนี้หมดไปอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของความคิดเห็นนะคะว่าขยะอวนเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกพัดเข้าฝั่งเนี่ยเป็นประจำเลยในช่วงฤดูมรสุมแต่ปีนี้มีความแตกต่างเพราะว่ามีปริมาณที่เยอะมากๆอีกทั้งลักษณะม้วนพันน่ะมันมากันแบบอ้อเป็นก้อนแน่นอัดมาเลยนะคะจนกลายเป็นแพอวนขนาดมหึมา
ครับ
บอกเลยว่าโอ้โหเห็นแบบนี้น้ำหนักเนี่ยประมาณมากกว่า1ตันเลยนะคะ โดยเชื่อนะคะว่าในช่วงมรสุมเนี่ยจะมีการเกิดกระแสน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะปะทะกันมันก็เลยทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำที่จะพัดเอาทุกสิ่งทุกอย่างในทะเลเนี่ยมากองรวมกันค่ะชาวทะเลเขาเรียกลักษณะนี้ว่าซังเล้านะคะเป็นภาษาของเขาเลยซึ่งเป็นภาษาที่ชาวประมงจะเข้าใจเลยค่ะว่าซังเล้าเนี่ยเป็นขยะจากเครื่องมือประมงที่หลุดหายไปตามกระแสน้ำ
ครับ
ทั้งของประมงคนไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะรวมถึงบริเวณในทะเลจีนใต้ด้วยล่ะค่ะ
เขามาตัดเอา เขาก็เอาไปขาย ก็เป็นเชือกขายได้ครับ ถ้าเป็นพวกถุงพลาสติกขายไม่ได้กิโลละ6 บาทเงี้ย6 บาท5 บาท ครับเพราะเขาต้องเอาไปรีไซเคิลอีกทีหนึ่งไง ก็ดีฝ่าเราทิ้งไว้เฉยๆ ตอนนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้เพราะคลื่นลมมันแรง ชาวบ้านเขาก็มาตัดเอา ถ้าเป็นงาน เสริมปะ
ส่วนทางด้านของอาจารย์เพ็ญจันทร์ละอองมณีนะครับอาจารย์คณะเทคโนโลยีทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาก็เปิดเผยนะครับในฐานะนักวิชาการมองว่าอวนขยะจำนวนมากเหล่านี้นับเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมที่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นขยะจำนวนมากแม้ว่าน่าตกใจนะครับแต่ว่านับเป็นความโชคดีที่คลื่นลมเนี่ยช่วยพัดให้มาเกยฝั่งให้เห็นเพราะหากขยะเหล่านี้นะครับขยะอวนเหล่านี้ลอยอยู่ในทะเลนานไปเนี่ยอาจจะพบสัตว์ทะเลเนี่ยหลงเข้าไปติดกับได้อาจจะกลายเป็นอวนที่ทำลายชีวิตของสัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์จำพวกเต่าทะเลและโลมาสิ่งที่ภาครัฐสามารถทำได้นะครับในตอนนี้ก็คือการสื่อสารกับชุมชนแล้วก็ชาวประมงในพื้นที่ให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็ปัญหาของสิ่งแวดล้อมลดการทิ้งขยะลงทะเลและการใช้เครื่องมือประมงอย่างมีคุณภาพ
เราก็คิดว่ามันน่าตกใจเนาะที่จำนวนขยะมหาศาลมันมารวมตัวกันนะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของฤดูกาลอ่ะ มันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าในช่วงที่ลมคลื่นลมแรงอะค่ะคือชาวบ้านอะเขาไม่ได้อยากเสียอวนนะคะเขาก็อยากที่จะรักษาอวนของเขาเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางทีอะพอสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วพยากรณ์อากาศบอกว่าโอเควันนี้ยังออกไปทำประมงได้เนาะนะคะเขาก็ออกไปทำการประมงกันแล้วบางทีพอเวลาลมแรงมาแล้วมันเก็บไม่ทันพอเก็บไม่ทันปุ๊บเนี่ยอวนเวลาโดนกระแสน้ำกระแสลมเนี่ยมันก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ทำให้เกิดเป็นแพขยะนะคะทีนี้ไอการที่มันเข้ามาเนี่ยเนาะส่วนหนึ่งก็คือมันก็ดีในแง่ที่เราก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะแล้วก็การที่ลอยอยู่ในทะเลนานๆเนี่ยมันก็จะมีผลเสียในเรื่องที่อาจจะทำให้พวกสัตว์ทะเลหายากพวกเต่าพวกโลมาเนี่ยเข้าไปติดได้แล้วก็ทำให้เกิด ที่เขาเรียกประมงผีอะค่ะที่มีสัตว์น้ำเข้าไปติดเยอะๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วมันก็จะสูญเสียไปในทะเล
ส่วนทางด้านนางสาวลลิตาปัจฉิมนักวิชาการประมงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเปิดเผยนะว่าหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ครับ
จากขยะอวนเหล่านี้ค่ะก็พบว่าพวกแพอวนกองนี้สร้างความเสียหายให้กับสัตว์ทะเลนะคะจำพวกกะละปังหาพวกปลาเล็กปลาน้อยต่างๆแล้วก็สัตว์น้ำชนิดเล็กๆค่ะแต่ก็โชคดีนะคะว่าหลังจากการสำรวจไม่พบชิ้นส่วนของปะการังติดมากับอวนทั้งที่เขตชายฝั่งทะเลเจ้าหลาวเป็นเขตแนวปะการังที่กว้างแล้วก็ยาวมากๆด้วยแต่จุดที่อวนเหล่านี้ลอยผ่านค่ะเป็นปะการังในพื้นที่ของปะการังที่ไม่มีชีวิตนะคะก็เลยไม่มีพวกกิ่งก้านของปะการังได้รับความเสียหายค่ะ
ครับ
เราบังหาฟองน้ำสัตว์น้ำปลาปูอะไรก็จะเห็นนะคะแต่ว่าไม่เห็นปะการังอย่างที่บอกในความโชคดีก็คือว่าบริเวณที่อวนตัวนี้ค่ะเคลื่อนเข้ามาเป็นแนวปะการังที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นักคือจริงๆแนวปะการังที่เจ้าหลาวเนี่ยค่อนข้างกว้างแต่ในมุมที่เขาเข้ามาติดเนี่ยคือเป็นบริเวณที่ เป็นปะการังโขดแล้วก็มีปะการังชีวิตค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่เจอเศษซากของปะการังนะคะที่อวนอะไรเงี้ยก็เลยไม่น่าจะมีผลกระทบ ไม่น่าจะทำลายเรื่องปะการังสักเท่าไหร่แต่ว่าสัตว์น้ำตัวอื่นเนี่ยมีแน่ๆค่ะมากน้อยก็ เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็พอสมควรค่ะ